สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมช่างนงชัยวัฒน์เซอร์วิสกันทรวิชัยมหาสารคาม กับสาระดีๆในการแก้ไขปัญหาระบบไฟรถยนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ ทางช่องนะครับได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปให้ท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆมาดูรถ vigo นะครับตัวนี้เป็น vigo 05 นะครับ ตัวแรก VN Turbo นะครับ ลูกค้า ลากมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อาการคือ สตาร์ทไม่ติดนะครับเรามาดูสาเหตุกันนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผม สำหรับรถ vigo ตัวนี้เป็น VN Turbo นะครับ สาเหตุนะครับที่รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่คือสายไฟนะครับชุดของเครื่องยนต์นะครับ สายไฟเครื่องยนต์ไหม้นะครับ สำหรับชุดที่ไหม้นี้นะครับจะเป็นชุดที่ไปไดชาร์จกับมอเตอร์เทอร์โบนะครับ ซึ่งจะลอดใต้ท้องอ่างนะครับของ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ทำให้ เวลาเราใช้งานนะครับเกิดการเสียดสีสีนะครับสีไปสีมานะครับทีนี้ เกิดการไหม้นะครับเพราะว่าเมนนะครับ เป็นสายเมนไดชาร์จนะครับซึ่งใช้ฟิวส์ขนาดใหญ่นะครับเกิดความร้อนสูงนะครับฟิวส์ยังไม่ขาด ทำให้ ไหม้นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะว่า ไหม้มาถึงด้านในนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ผมจะแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถวีโก้ตัวนี้อยู่นะครับถ้ามีปัญหานะครับ ระบบของไฟชาร์จนะครับบางทีนะครับไฟแบตเตอรี่ขึ้น มีอาการกระพริบนะครับหรือนะครับ อาจจะมี ชาร์จมั่งไม่ชาร์จมั่งนะครับก็ลองมุด เข้าไปดูใต้ท้องนะครับ จะมีอ่างอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้มันไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับสายไฟจะลอด ตรงอ่างนะครับจะมีตัวรัดนะครับเขาชอบสีนะครับเขาจะชอบสีตรง ส่วนที่โค้งๆนะครับ ค่อนข้างทำยากนะครับ ก็ลองดูนะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าบางทีนะครับวิ่งไปนะครับไฟชาร์จมั่งไม่ชาร์จมั่งนะครับ ก็ลองสังเกตตรงนี้ดูนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเปลี่ยนสายไฟนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ทำการแก้ไขอยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้วีโก้นะครับ เปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนฟิวส์เมนนะครับคันนี้เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงไหมนะครับ โชคยังดีนะครับที่ไฟไม่ไหม้เครื่องยนต์ไม่ไหม้รถนะครับ สำหรับผมช่างนงนะครับขอบคุณในการรับชมสวัสดีครับผม